สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูไทย
สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกสสอคทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวสุภาพรศรีสว่าง หรือกิ๊กค่ะ วันนี้กิ๊กจะมาเชิญชวนให้สมาชิกทุกท่านดาวน์โหลด Application ของสมาคมค่ะ เพื่อตรวจสอบข้อมูลส่วนตัวของสมาชิกเอง และใน Application ของเรานะคะ ก็ยังมีข่าวประชาสัมพันธ์ของสมาคม บัตรประจำตัวสมาชิก รวมทั้ง Application ของเรา สามารถดูข้อมูลต่างๆ ได้ดังนี้ค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์ของสมาคม ข้อมูลบัตรสมาชิก ข้อมูลผู้รับเงินสงเคราะห์ และเงินสงเคราะห์คงเหลือของสมาชิกเอง สมาชิกสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android และ iOS ค่ะ สำหรับผู้ใช้งานระบบ Android นะคะ สามารถเข้าไปที่ Play Store ค่ะ แล้วพิมพ์ Application สสอค หรือสแกน QR Code นี้ค่ะ ส่วนระบบ iOS นะคะ สมาชิกสามารถเข้าไปที่ App Store และค้นหาแอป สสอค หรือสแกน QR Code นี้ค่ะ สำหรับผู้ที่เคยติดตั้งแอปเดิมไปแล้วนะคะ ทางสสอค มีการพัฒนา Application เมื่อเดือนมิถุนายน 2567 รบกวนสมาชิกลบ Application เดิมและติดตั้งใหม่ก่อนค่ะ เมื่อดาวน์โหลด Application เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้สมาชิกกดเข้าสมัครใช้บริการ เพื่อทำการสมัครสมาชิกในครั้งแรก ในการสมัครสมาชิก สมาชิกจะต้องทราบเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก และเลขฌาปนกิจของท่าน โดยสมาชิกสามารถดูเลขฌาปนกิจของท่านได้ที่ใบเสร็จรับเงินของท่านในแต่ละปีค่ะ สอบถามกับเจ้าหน้าที่ศูนย์ประสานงานที่สหกรณ์ต้นสังกัดของสมาชิก หรือสอบถามผ่าน LINE แอดของสมาคม @CWFTC หรือโทร 02-496-1337 ในเวลาทำการได้เลยค่ะ ในการสมัครใช้บริการจะมีการตั้งรหัสผ่าน โดยรหัสผ่านนะคะ จะต้องประกอบด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็ก และตัวเลขค่ะ เมื่อสมัครการใช้บริการเสร็จแล้วทาง Application นะคะ จะให้กำหนด PIN 6 ตัวในการเข้าใช้ครั้งต่อไป ทุกท่านจะต้องจำรหัส PIN 6 ตัวนี้ให้ได้นะคะ หลังจากสมัครใช้บริการและตั้งรหัสเรียบร้อย สมาชิกสามารถเข้าดูข้อมูลข่าวสารต่างๆ ใน Application ได้เลยค่ะ